ใครที่คิดจะลงทุนทำธุรกิจในช่วงนี้อย่าเพิ่งนะครับ ฟังทางนี้ก่อน ผมมีประสบการณ์ทำธุรกิจมาหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของโรงเรียนเอกชน เป็นโบรกเกอร์ขายหุ้น ทำรับเหมา ทำบ่อกุ้ง ทำธุรกิจขายมือถือสามสาขา ผมเข้าใจโครงสร้างธุรกิจดีครับ แต่ปัจจุบันผมเลิกหมดแล้วครับ ตอนนี้ผมทำธุรกิจเครือข่าย ไม่ต้องใช้ทุนเยอะ ไม่ต้องแบกภาระ fixed cost เงินเดือนพนักงาน หรือค่าใช้จ่ายจิปาถะต่างๆมากมาย แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะไปร่วมกับบริษัทเครือข่ายไหนก็ได้นะครับ คุณต้องเลือกเครือข่ายให้เป็น เข้ากับความเป็นตัวคุณ การเลือกบริษัทสำคัญมากๆเลยนะครับ บริษัทที่ผมเลือกนั้นต้องบอกว่าผมโชคดีที่ผมเลือกถูกต้องครับ ทุกวันนี้ผมมีรายได้มากกว่าตอนทำธุรกิจส่วนตัวอีกครับ รายได้ในที่นี้หมายถึงรายได้ที่หักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ ในวันนี้ผมอยากจะแบ่งโอกาสดีๆที่ผมได้รับกับทุกๆท่านในช่วงวิกฤตนี้ เราไม่มีทางรู้หรอกครับว่าโอกาสไหนที่ใช่สำหรับคุณ ถ้าคุณไม่เปิดใจรับฟัง คุณอาจจะพลาดโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตก็ได้นะครับ